โบรักพี่ไมค์นะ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  โบรักพี่ไมค์นะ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 โบรักมากนะ โบรักพี่ไมค์นะโบรักพี่ไมค์นะโบรักพี่ไมค์นะโบรัก
สามสิบวิแล้วค่ะ
โบรักพี่ไมค์นะโบรักพี่ไมค์นะพี่ไมค์ โบรักพี่ไมค์นะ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 โบรักพี่ไมค์
สิบห้าวิสุดท้ายค่ะ
โบรักพี่ไมค์นะโบรักพี่ไมค์นะ โบรักพี่ไมค์นะโบรักพี่ไมค์นะโบรักพี่ไมค์
สิบวิสุดท้าย
โบรักพี่ไมค์นะโบรักพี่ไมค์นะ
รักมากไหม
รักมากนะ รักพี่ไมค์นะรักพี่ไมค์นะโบรักพี่ไมค์
หมดเวลาค่ะ